นี่ก็เป็นช่วงเช้าของวันศุกร์ที่แปด นี่อากาศดีค่ะ ลมโชยเย็นสบาย เช้านี่อุณหภูมิ สามสิบ องศาค่ะ ในหน้าร้อน เดี๋ยวดูตอนบ่ายนะ โอ้โห อบอ้าวมาก บ้านเราจะมีต้นไม้รอบบ้านเนาะ ในส่วนที่ไม่มีต้นไม้ก็จะเป็นพวกระแนง มันก็จะ คลายความร้อนช่วยให้เย็นได้บ้าง เราก็ปลูกต้นไม้นะคะ หวังว่าเขาจะช่วยเราก็ ช่วยได้ค่ะ เพราะว่าถ้าเราอยู่ตรงเนี้ย รอบๆใต้ต้นไม้รอบๆบ้านเนี่ยที่เราปลูกอากาศก็จะเย็นสบายนะ แต่พอเราหลุดออกไป ในส่วนที่เป็นที่โล่งเนี่ย ช่วงบ่ายเนี่ยเดินออกมาเนี่ย แดดจะร้อนมาก แล้วก็จะมาเย็นอีกทีคืออยู่ใต้ร่มไม้ คืออุณหภูมิเขาจะแตกต่างกันเลยนะ ระหว่างที่อยู่กลางแดดกับพอเดินเข้าใต้ต้นไม้เนี่ย มันจะเย็นฉ่ำ เย็นสบาย ก็ต้องใช้เวลาในการปลูกอยู่เป็นปีนะคะ กว่าจะได้ ความร่มรื่นพวกนี้ เพราะฉะนั้นใครที่ต้องการความร่มนะคะ ไม่ใช่ว่าปีสองปีจะได้เลยนะ เนี่ยเราเอาต้นมะพร้าวมาปลูกหน้าบ้านสองต้น ต้นหนึ่งเป็นมะพร้าวน้ำหอม อีกต้นหนึ่งเป็นมะพร้าวกะทิ เป็นมะพร้าวน้ำหอมที่เป็นกะทิอ่ะ ปลูกคู่เลย หน้าระเบียงบ้านเลยใกล้ๆ ห่างกันก็ไม่กี่เมตร เราต้องการร่มบริเวณรอบบ้าน เนี่ยค่ะ พอเดินมาตรงนี้มันจะ เย็นสบายนะ เพราะฉะนั้นการปลูกบ้านเนี่ย ถ้ามันโล่งไปเลยนะ มันจะร้อนมาก มีแต่ตัวบ้านกับปูนหินเนี่ย เราก็เลยต้องมีตัวช่วยอย่างต้นไม้ แล้วก็มีพวกระแนง นี่ทำแบบบ้านและสวนเลย ตรงระเบียงนั้นบางทีเราก็มานั่งจิบกาแฟนะ มุมจิบกาแฟแล้วก็มองออกมาหน้าบ้าน ก็จะเห็นพวกต้นไม้ เดฟ นี่ ก็มีพวก ต้นโมกนะ ต้องคอยตัดแต่ง นี่แดดส่องจ้าแล้ว และนี่ก็เป็นความร่มรื่น ที่เราสร้างขึ้นเองกับมือเลย ไม่ได้จ้างใครเลยค่ะทำเองไปเรื่อยๆแม้กระทั่งเดฟ มะพร้าวอันนี้นะคะ เราก็หามาทำนี่เป็นมะพร้าวน้ำหอมที่แก่จัดแล้วกินไม่ทันน่ะหน้าบ้านเราจะปลูกไว้สองต้น ก็แก่แล้วก็เอามาเอาเดฟนะคะจับให้มันเกาะกับมะพร้าวโดยการปอก ปอกแล้วก็เอาต้นเนี่ย นะคะวางลงไปตามรอยที่เราปอก ประมาณเดือนกว่าๆก็เริ่มแตกแต่นี่นานแล้วนะคะหลายเดือนแล้วมันก็เป็นพุ่ม คลิปเมื่อวานนี้ที่เรา บอกว่าเอออากาศร้อนจัดเนาะช่วงบ่ายไม้กระถางต้องรดน้ำอย่างเงี้ย แล้วก็มาเจอต้นฟักทองที่เหี่ยวเหมือนจะ ตุยอ่ะแล้วเราก็รดน้ำไปเนาะแดดร้อนๆแดดจัดๆเรารดนี่มาดู หลังจากที่เรารดน้ำไปเขาก็คืนชีพ เขาก็เหมือนเดิมนะ มีสองกระถางเนี่ยฟักทองใบใหญ่มากอ่ะใหญ่แค่ไหนดูมือเรา นี่วางอยู่บนฟักทองเนี่ยเนี่ยมือก็เราก็ใหญ่พอแล้วนะ ใบใหญ่อีก เขางาม นี่ก็เลื้อยลงดินแล้ว เมื่อวานนี้เหี่ยวเลยแหละ นี่ใบนี้มันจะไหม้แบบนี้คืออากาศปีนี้ร้อนมาก ขนาดรดน้ำแล้วเนาะ ยังเอาไม่อยากอยู่เลยบางทีต้องรดถึงสามเวลาเพื่อช่วยเขา เพราะถ้ารอตอนเย็นเนี่ยแล้วเราไปรดบางทีไม่ทันเขาก็จะตุยก่อนพอแดดจะจัดเราก็รดนี่นะคะใครดูคลิปที่แล้วอ่ะ เห็นสภาพแล้วไม่น่ารอดเขาก็รอดเราต้องรีบ เอ่อกู้ชีพเขาขึ้นมาเมื่อเห็นต้นไม้เราเนี่ย มันจะตุยอ่ะเราต้องรีบรดเลยไม่ต้องไปกลัวว่าอุ้ยแดดจัดเนาะ คือถ้าไม่ได้น้ำมันตุยเลยแหละ นี่อย่างอันเนี้ย เห็นไหม เราก็ลดนะ เพียงแต่ว่าแดดมันร้อนมากไง นี่ ไม้กระถางข้อเสียของไม้กระถางเลยค่ะ อย่าให้กระถางแห้ง พอแห้งแล้วรากแห้งก็จะตุย ก็ต้องรดน้ำบ่อยต้องมีเวลาให้เขาถ้าถ้าปลูกลงดินก็ยังพออยู่ได้ นี่ เมื่อกี้อยู่แดดพอเดินเข้าร่มแค่นั้นแหละ มันอีกอุณหภูมิหนึ่งเลยค่ะเพื่อนๆ <coughs> นี่นะคะมันก็จะอีกอุณหภูมิหนึ่ง เย็นสบายเลยแหละ มันช่วยได้เยอะ ต้นไม้อ่ะใครมีที่ว่างๆก็ปลูกไว้นะคะ นี่ เรานี่ปลูกไว้เยอะเลย แต่ก็ต้องดูแลนะ ต้องมีเวลาให้เขา น้ำก็ต้องรด ใบก็ต้องกวาด เราก็ต้องบอกหมดนะ ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวชวนปลูกต้นไม้แล้ว พอนั่นก็เป็นภาระ ต้องมีเวลาด้วยค่ะ นี่เห็นไหมคะ ก็มีกวาดใบมะม่วงที่มันร่วงอ่ะ ฤดูใบไม้ผลิเขาจะร่วงลงมาเช้าๆ แล้วก็มากวาดออกกำลังกายได้เหงื่อค่ะ มันก็จะไม่เหงาอ่ะ ถ้าเราปล่อยตัวให้ว่าง มันก็เหงาเนาะ เหงาบางคนก็ทำในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องเนาะ มันฟุ้งซ่าน เราก็มาทำอะไรให้ตัวเราเองเนี่ย สร้างออกซิเจนโอโซนในบ้าน นี่ก็เป็นต้นหมาก สิบปีได้แล้วมั้งกอเนี้ย สิบกว่าปี ข้างบ้านเราก็เป็นบ่อน้ำ เนี่ย บ้านเราก็เลยเย็น หลังบ้านเป็นสวน นี่ค่ะ คนบ้าต้นไม้ นู่นนะ หลังบ้านเป็นสวน ก็จะมีต้นไม้วางบนรั้ว มีความสุขกับการชมต้นไม้ในยามเช้า เราก็มีความหวัง เออ ตื่นนอนมาเรามีอะไรสวยๆงามๆให้ดู นี่ก็เป็น เอ่อ อะไรนะ ลายพรางอะ ชื่ออะไรนะ จำชื่อไม่ได้แล้ว อันนี้เป็นห่อเงินห่อทอง ใบก็เป็นอย่างนี้นะคะ ไม่ได้ว่าได้กลิ่นยาหญ้าแล้วหงิก เหมือนพวกผักนะ ก็เป็นอย่างนี้ทั้งปี สวยมากเลยเนี่ยเพื่อนๆ ใบเขียว ไม่ได้ปรับสีกล้องนะ อันนี้คือเขียวของเขาเป็นแบบนี้ เออ นึกออกแล้ว อันนี้เขาชื่อเสือพราน ใช่ไหมเสือพรานเนาะ ถ้าทหารพรานลายเขาจะอีกแบบหนึ่งจะคล้ายๆกัน มีเสือพรานกับทหารพราน นี่ก็ค่อยๆทำไป รอบบ้านเรา ดูแลต้นไม้เราให้บ้านเราเย็นนี่บ้านเราอยู่ตรงนี้